สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา ลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันต่อว่าสำหรับเกมที่มาจากเครื่องของ Mac นะครับ จะมีเกมอะไรน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะมาต่อกันที่เกม Alphard นะครับ โอเคนี่อันนี้ มาดูกัน จะไปซิ่งกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีก stage ละเดี๋ยวจะขับกันวันละ 2-3 race ก็พอนะครับ ลุย น่ะ นี่ โอ้ย แมตช์นี้ก็จะไปปราสาทเนาะ โอ้ย แข่งกับบอสด้วยอ่ะ เนาะ นี่ เลือกไปในทางที่ โอ้ย มีทะเลด้วย เยี่ยมมาก อ้าว มาเป็นที่หนึ่งเฉยเลยทางนี้นะครับ อุ้ย โอ้ จัดต่อไม่รอแล้วนะ มีอะไรให้บ้างเนี่ย โอ้ย ขออีกชุด ขออีกชุด ขอคูณ2อีกชุด โอ้ย ไปต่อเลย เกือบแล้วอีก 25% 20% มาดูกันว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าสำหรับสนามนี้นะครับ อ๋อ เข้าป่าเข้าพงทำไมเนี่ย ขอจัดหน่อย โว้กระโดดเข้าเส้นชัยเลย โอเค เนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ ไปดูโฆษณาเขาหน่อย ได้คูณ3นะ เดี๋ยวได้เอาตังค์มาแต่งรถนะครับ ดูกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโฆษณาไหนขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะไล่เล่นให้หมดเลยนะครับ นี่คือเกมอะไรเนี่ย ภาพโฆษณามันขึ้นไม่เต็มจอเนาะ โอเค เยี่ยมมาก ได้คูณ3แล้ว เดี๋ยวเราจะจัดกันอีกเลสหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะว่ากัน 2-3 เลส งอ เคลมมาให้หมดอย่างรวดเร็ว ลุย level up นี่แจกน้ำมันเครื่อง Take me here. You have unlocked clubs. You win Appreciation prices. เขาให้เราเข้าคลับอะไรอ่ะ โอ้ เข้าอันไหนดี ครับ น้องๆช่วยเลือกหน่อย เข้าอันไหนดี คือลือ Academy อันนี้น่าจะเป็นของคนไทยแน่นอน อันนี้ก็น่าจะเป็นของคนไทยนะ ก็มีคำว่าการ กุชชี่ เราเข้าครับ เราเข้ากุชชี่ดีกว่า หรือว่าเข้าคือลือดี เข้ากุชชี่ดีกว่า โอเค โอเค นี่มีคลับด้วยนะครับ เปิดได้อะไรเนี่ย จัดไปเลย ได้ตังค์มาเพิ่มเหรอ อยากได้รถ นะครับ โอ้ยนี่เสียตังค์ แต่เราจะเล่นเวอร์ชัน test ของเรา เราจะไม่เสียตังค์ก่อนนะ โอเคไหม อัปเกรดไหม นิดหน่อยแล้วกัน ขอ nitro เหมือนเดิม นะครับ โอ้โห nitro แพงมาก 4,500 เลยทีเดียว Lady Go Complete Update Handling การเข้าโค้งที่ดีกว่า โอเค ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ไปแข่งกันต่อเลย อ้าว นี่น่าจะให้ซื้อของแน่เลยครับตรงนี้ เอาแข่งจบแล้วเหรอ 6/6 แล้วเราไม่ได้รถใหม่เราทำไงเนี่ย Join a club and share the fun อยู่ในคลับแล้วจ้า โอ้ มาแล้วรถใหม่ของเรา แล้วเราจะเลสมันยังไงเนี่ย โอเค ลองรถใหม่กันนะครับ ตะกี้แต่ง อ้าวไม่ได้นี่มันยังไม่ครบ ต้องเอา BM ไปวิ่งก่อน โอเค Z4 Z4 ไหม แบ็คโล โอ้ย โอ้ยเร็วไปนิดนึง ลนตรงนี้ลน ยากขึ้นนะครับสนามนี้ อ่ะเดี๋ยวอีกสนามนึงนะครับวันนี้ เราจะเทสกันวันละนิดวันละ10 นาที สั้นๆ อุ้ย ขอไปแข่งก่อน โอเค เตรียมตัว ว้าว โอ้ยลนมาหน่อย โว้ว ดึงไม่อยู่ถอยมาหน่อยโอ้ย ต้องใส่ตัว S ด้วยอย่างนี้ บินไปเลยโอ้ โอเค3เลสละวันนี้ มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ตอนนี้นะครับ เราเป็น Rose Barrel Rolls ก็คือ barrel เนี่ยแปลว่า ลำกล้องนะครับ barrel roll ก็คือเกลียวหมุนของลำกล้องปืนนะครับ มันเอามาใช้กับเกมนี้ด้วย เนาะ โอเค แถมอีกเลสหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ นี่ เยี่ยมเลย มีแฟนคลับเข้ามาดูด้วย ทักทายแฟนคลับกันหน่อย สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปหมุนกันต่อในรอบนี้จะหมุนอีกครับ นะ มิวสิก โอ้ อัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลมโลดโอ้ โอ้ โอ้ ออฟทันไหม โอ้ยไม่ทัน เอาฝั่งนี้ก็ได้ ทันแล้วไปแล้ว โดนเพื่อนเบียดตกน้ำนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอยู่ที่8เลยไปตกน้ำมา เออ เอาแล้ว จัดต่อไป เบียดไปเออนั่นแหละ โอ้ย หวังว่ามันคงรักขึ้นนะครับ เก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ด โอ้ย นี่อย่างที่พี่นพบอกจริงด้วยหมุนเยอะๆจะได้ของ สวัสดีพี่นพด้วยครับสวัสดีพี่นพด้วยนะครับ หมุนเยอะได้ของจริงด้วยครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาเคลมกันสำหรับวันนี้นะครับ เกิน10นาทีมานิดหน่อยเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่ รอบหน้านะครับตอนนี้ก็จะทำรอบละ10นาทีนะครับสวัสดีพี่นพด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกัน สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ